สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแปลเพลงภาษาอังกฤษที่นักเรียนหลายคนนะคะรู้จักกันดีแล้วก็เป็นเพลงฮิตเพลงดังด้วยนะคะวิดีโอนี้นะคะทำขึ้นเพื่อสอนภาษาอังกฤษด้วยบทเพลงนะคะ ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้น้องๆที่สนใจและรักในเสียงเพลงนะคะ ได้รู้ว่าเพลงที่ตัวเองชื่นชอบนั้นแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะขอนำเสนอเพลงที่มีชื่อว่ารักควรมีสองคน ก็จะแปลให้เต็มเพลงเลยนะคะ ศิลปินนะคะของน้องพรจินตพรเนยพัสวรรณแล้วก็ค่ายเพลงพอดีม่วนนะคะ ก็ชื่นชอบก็ไปอุดหนุนงานเพลงของน้องๆแล้วก็ของค่ายเพลงนี้ด้วยนะคะโดยส่วนตัวคุณครูก็ชอบเพลงนี้มากเลยนะคะ ก็เลยนำเพลงนี้นะคะมาแปลเป็นภาษาอังกฤษให้น้องๆนักเรียนและผู้ที่สนใจทราบนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะแปลเพลงจากภาษาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะแปลได้ว่าอย่างไรโอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเพลงนี้นะคะเขาก็จะร้องว่าเธอหรือเธอบ่ฮู้จักว่าเขาคือคนฮักของเฮามาแต่โดนแปลว่า you have you ever know ต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถาม that he has been my love for long time ago โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ เธอคือจังหน้าด้านแอบแชทแอบคอขอเบิ่งอีหยังกัน แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือ you why are you very cheeky why are you very cheeky ตรงนี้นะคะต้องลงเสียงต่ำนะคะ เหตุที่เราจะลงเสียงต่ำเพราะว่าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what when where why เราจะต้องลงเสียงต่ำท้ายประโยคนะคะ ต่อไปนะคะ Also, sometimes you both have a secret about chatting and calling each other. สไลด์ต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะ ตบมือข้างเดียวสิดังติถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไปก็จบส่ำนั้นแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Will it be loud if he just claps one hand? Also if he flirted. Also, if I flirted with him but he refused, then everything will be end. Is that right? Is that right? ถูกไหมนะคะ Is that right? ตรงนี้นะคะต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถาม สไลด์ต่อไปนะคะ แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ But he told me that he is single. อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใดแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ And his lover has been dead for several days. Then what should I do? What should I do? ต้องลงเสียงต่ำนะคะ เพราะว่า what when where why เราจะลงเสียงต่ำท้ายประโยคนะคะแต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า But if you had already know, will you stop? คนตอบก็จะตอบว่า No, I will not stop because I have already given him all of my heart. ค่ะ มาดูสไลด์ถัดไปค่ะ ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Love should have just two people. I can't accept if you and him will become a lover. ยอมไม่ได้เลยนะคะ If you and him will become a lover. ยอมไม่ได้ค่ะ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดก็หัวใจมันฮักศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ภาษาอังกฤษนะคะ So what should I do? What should I do? จำได้ไหมคะ What when where why จะต้องลงเสียงตามท้ายประโยคนะคะ เวลาอ่านต้องอ่านว่า What should I do? Cause cause c u z แบบนี้ย่อมาจากคำว่า because because นะคะ Cause my heart has already loved him. Have you ever memorized the third commandment? Have you ever memorized the third commandment? คุณเคยท่องศีลข้อ3ไหมคะ Have you ever memorized the third commandment? Commandment นะคะ ขึ้นเสียงสูงนะคะ เพราะว่าประโยคนี้ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า have นะคะ เราจะต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคนะคะ เวลาออกเสียงเราจะต้องพูดว่า Have you ever memorized the third commandment? นะคะ ต่อไปค่ะ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักก็อยากขอแค่ฉันได้ฮักบ่แค่อีหยังทั้งนั้นแปลว่า Are you feel ashamed to make us broken? Are you feel ashamed to make us broken? ตอบว่า No, just let me love him. I don't care anything. เห็นไหมคะคำตอบตอบว่า No ไม่ just let me love him ให้ฉันได้รักก็พอ I don't care anything ฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้นก็อยากขอแค่ฉันได้ฮักบ่แค่อีหยังทั้งนั้นแปลว่า just let me love him. I don't care anything. ก็ขอแค่ได้รัก Just let me love him. I don't care anything. ฉันไม่แคร์ไม่สนอะไรทั้งนั้นแต่ฉันบ่ให้ฮัก But I will not let you love him. แต่ฉันสิฮัก No, I will love him. บ่แคร์อีหยังทั้งนั้นแปลว่า I don't care anything. I don't care anything.
แล้วนะคะสำหรับการแปลบทเพลงเพลงนี้ก็ thank you for watching แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันในเพลงภาษาอังกฤษ เพลงต่อไปนะคะ คุณครูก็จะนำบทเพลงมาแปลให้นักเรียนฟังแบบนี้อีกนะคะ รอชม รอฟังเพลงถัดไป หรือว่าอยากให้คุณครูแปลเพลงอะไรให้ฟังอีกคะก็เขียนไว้ที่ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ชอบเพลงนี้ไหมคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดยังคะ กดยัง กดเลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ โอเคนะคะ Thank you for watching ขอบคุณนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ